ต้อมกับเพื่อนชอบท้าทายความกลัว คืนหนึ่งแอบปีนเข้าไปป่าช้าท้ายหมู่บ้านเพื่อพิสูจน์คำเล่าที่ว่าห้ามเปิดไฟฉายในนั้นหลังเที่ยงคืน เพราะแสงจะปลุกบางอย่างให้ตื่น ต้อมไม่เชื่อ เขากดเปิดไฟฉายทันที แสงพุ่งไปโดนป้ายชื่อบนหลุมศพเก่าๆ ก่อนจะค่อยๆเลื่อนไปส่องตามต้นไม้แห้งเหี่ยวรอบๆ เสียงลมเงียบกว่าปกติ จนได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจของตัวเอง ตอนนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้น กรอบแกรบ กรอบแกรบ เหมือนมีใครกำลังคลานอยู่บนพื้นดินแห้ง เพื่อนทั้งสองบอกให้ปิดไฟ แต่ต้อมไม่ยอม เขาหันไฟฉายไปยังทิศทางเสียงช้าๆ แสงหยุดอยู่ที่กองดินพูนเล็กๆ ข้างหลุมศพหนึ่ง ดินนั้นไม่อยู่นิ่ง มันขยับเหมือนมีอะไรดันจากข้างใต้ขึ้นมา ก่อนที่ใครจะตั้งตัวได้ ดินแตกออกเป็นช่อง มือซีดๆเต็มไปด้วยเล็บยาวแหลม แทงทะลุขึ้นมาอย่างแรง ต้อมชะงัก มองลอดแสงไฟฉายที่สั่นในมือ และเห็นดวงตาคู่หนึ่งเปิดขึ้นใต้กองดิน จ้องตรงมาที่เขา พร้อมเสียงแหบแผ่วว่า อย่าปลุกฉัน